กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมมาเฟีย กับทุน300 บาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากัน ว่าแล้วก็ไปกันเลยมาเฟียครับผม300 บาท ไม่รู้มันแตกไหมน่าจะแตกครับผมขอให้มันแตกดีๆ อุ๊ย refresh แป๊บหนึ่งขอไปรับแป๊บหนึ่งนะครับผม มาเฟียเป็นเกมที่สนุกนะเล่นตอนไหนวะเล่นช่วงเวลา ประมาณบ่ายโมงครับแตกดีมาก ลองเล่นดูครับ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูซื้อเบ็ด2ให้ดูเลยนะซื้อให้มันจัดจ่าไปเลย ว่าไหนมันของจริงของแท้กว่ากัน เว็บจอนนี่เกมนะผมสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ได้เลยนะ มาดี หาลายสวยๆก่อนอุ๊ยมาดีนะ มาดีมีทรงมีชัยไปกว่าครึ่งครับเคยได้ยินหรือเปล่า ดอกนี้สวย เฮ้ยลายอย่างนี้สวยนะ ยิงไหมยิงไหมยิงไหม ยิงหน่อยได้ไหม โอ้โหไม่ยิงแต่กระเป๋าวายอย่างนี้สะ แต่กระเป๋าวายอย่างนี้สวยครับซื้อเลยครับ เราไม่รอช้าครับตึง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 เลยนะ ตึง เพลงเหลาใจนะ โอ้ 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 ดอกสอง ดอกสาม เอาฟรีในฟรีไหม โอ้โหนึกว่าฟรีในฟรียังไม่มาสักรอบเลยหรอ ยังไม่มาสักรอบเลยหรอมาสวยๆหน่อย มาสวยๆหน่อยหมวกต่อสวยๆครับ สวยๆอุ้ยถ้าคูณถ้ากระเป๋าแดงมานะ กระเป๋าแดงแฟนทิ้งอันนั้นกระเป๋าแบนครับไม่ใช่ โอ้โหมีกระเป๋าแดงครับ คูณ25 28อย่างนี้แตกแน่นอน โอ้โหสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตอนนี้มีโปร25รับ100 50รับ100 100รับ200นะครับผมสนใจไปกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ของจริงโอ้โห แป๊บเดียวเกือบกำไร เกือบทุนแล้วเกือบเข้าทุนแล้วอีกนิดนึงนะ อีก8 บาทอีก8 บาทหมวกครับสวยๆ เอไหม โอ้โห มีกระเป๋าแดงอยู่ โอ้โห23ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ กำไรแล้วกำไร4 บาทแล้วกำไร4 บาทแล้ว เฮ้ยดอกนี้สวยนะมีหมวกด้วยนะ มีหมวกด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยกระเป๋าแดงไหมกระเป๋าแดง2 อันเลย โอ้โห โอ้โห บ้าไปแล้ว สนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตอนนี้มีโปร25รับ100 50รับ100 100รับ200แล้วยังมีโปรยอดเสียสูงสุดในประเทศด้วยนะครับผมสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ158โอ้โห ถึง bet 2 bet ถ้า bet 2ที่เราเล่นนะ มันเยอะนะครับมันเยอะนะไม่ได้น้อยนะถ้า bet 2นะแต่ถ้า bet ใหญ่กว่านี้น่าจะถึงพันนะครับผม อันนี้แค่ bet 2นะดูเชิงดูดิ มาดีขนาดนี้ แก้วไหม กระเป๋าแดงไหมโอ้ย นึกว่ากระเป๋าแดงแล้ว ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่สนับมือ Q 10 Q J ไหม K ว่า J ไหม J ว่า ดอกนี้ โอ้โหดอกนี้ไหลนะ6แล้ว โอ้โหกระเป๋าแดง1อันด้วย25โอ้โห โอ้โหตอนนี้โปร25รับ100นะครับตอนนี้โปร25รับ100 50รับ100 100รับ200สนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับตอนนี้อยู่ที่เว็บจอนนี่เกมนะครับเว็บจอนนี่เกมนะครับผม สนใจกดได้เลยนะครับสนใจกดได้เลยนะครับผม265 บาท โอ้โหเยอะเกิน แตกอย่างนี้โอ้โหต่อด้วยครับมีต่อด้วย กระเป๋าแดงอีก10ได้อยู่4 บาท โอ้โห โอ้โหของจริงครับ โอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสมาชิกใหม่ตอนนี้โปร25รับ100นะครับ25รับ100 50รับ100 100รับ200รับไปเต็มๆเลยครับผม โอ้โหมาดีมาดีอย่างนี้เป็น10มาดีอย่างนี้เป็น10มาดีอย่างนี้เป็น10นะ มาดีอย่างนี้เป็น10นะ มาดีอย่างนี้เป็น10 K สวยนะ อะไรไหม มาดีอย่างงี้ต้องเบ็ด10ครับผม Q ว่ะ K โอ้โหไม่ถึง K ว่ะ มาดีจัดนะครับเปียมาเฟียมาดี10ว่ะ K ต่อสวยๆ สวยนะ สวยมีทรง สวยมีชัย สวยมีอะไร10 Q โอ้สวยๆครับกระเป๋าเต็ม ยิงไหมโอ้โหกระเป๋าขาวคูณ5คูณ3ได้เรื่องครับ111ไปต่อครับโอ้โหแตกดี แตกดีมีทรงครับแตกดีมีทรง โอ้โหเราพกมา300แต่นี้แตกไป500แล้ว เฮ้ยแตกไปเท่าไหร่แตกไปเยอะอยู่นะหมวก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 ครับ หมวกเต็มหน้า กระเป๋าแดงนะ โอ้โหไม่มีกระเป๋าแดงได้ไง หมวก มาอีกแล้วหมวกมาอีกแล้ว สวยครับ เอสวย ยิงนะ กระเป๋าแดงด้วย โอ้โหคูณ20ได้อยู่ครับได้อยู่ไม่ได้แย่ครับ ได้อยู่ครับไม่ได้แย่นะ ไปกันต่อ เกมกำลังมาดีครับเกมกำลังแตกดีครับผม โอ้โห มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับมาเรื่อยๆมาเรียงๆ มาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆเฮ้ยเราเคลื่อนเบ็ด10แล้วมันมาดีเลยว่ะ เอว่ะ โอ้โหมาเรื่อยๆดูดิมันแตก เรื่อยๆเลยครับผมดูดิดูผมเอามาแค่300เองนะ โอ้โหโคตรตึง มีไหม กระเป๋าแดงด้วย คูณ10โอ้โหแตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้ แตก ดูดิ111แล้วเนี่ย มันยิงเรื่อยๆเลยครับ คูณ50ผ่านต่อหน้า คูณ50ผ่านต่อหน้าเลย สวยครับ เบี้ยงบ้างเบี้ยงบ้างไหม เบี้ยงบ้างไหม46ยิงไหม ไม่ยิงวะ ไม่ยิงวะ โอ้โห เพลงมานะเพลงมานะ สวยนะคูณอะไร คูณ10 13โอ้โห แตกดีอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับผม แตกดีอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะ โอ้โห เอสวยๆครับ เอ้ยไหลครับ30แล้ว เคไหม โอ้ย โอเคกำไรพันกว่าครับกำไรพันกว่า โอเคครับผมใครอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตอนนี้มีโปร25รับ100นะจ๊ะตอนนี้มีโปร25รับ100 50รับ100 100รับ200สนใจเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ